สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะวันนี้จะมาเล่ามหาวิทยาลัยฟูตันนะคะหรือว่าฟูตันตาเฉวยเนาะเป็นมหาวิทยาลัยที่ดังมากๆในเมืองเซี่ยงไฮ้ของประเทศจีนนะคะ วันนี้มาดูกันนะคะว่ามหาวิทยาลัยนี้เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างแล้วค่าเทอมเป็นยังไงมีทุนการศึกษาเท่าไหร่นะคะโอเคค่ะมหาวิทยาลัยนี้นะคะมีประวัติยาวนานมากกว่า100ปีแล้วนะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับ3ของประเทศจีนอันดับ6ของเอเชียนะคะอันดับ31ของโลกค่ะเป็นมหาวิทยาลัยนะคะที่ดังด้านมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์วิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีวิทยาการจัดการนะคะการแพทย์นะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่แบบครบองค์มากๆนะคะมีการแพทย์ด้วยนะคะแพทย์อินเตอร์ของเขานะคะก็คือได้รับการรับรองจากแพทยสภาไทยแล้วนะคะแล้วก็เป็น สาขาแพทย์ที่เข้าค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าแพทย์ของเขานะคะค่าเทอมก็แรงไม่เบาเลยเช่นกันนะคะถ้าเป็นค่าเทอมของแพทย์อินเตอร์ป.ตรีนะคะจะอยู่ที่ 75,000 หยวนต่อปีนะคะหรือว่าประมาณสัก 370,000 บาทต่อปีค่ะค่ะแล้วก็ต่อด้วยถ้าเป็นภาคจีนนะคะก็จะค่าเทอมจะถูกหน่อยนะคะอยู่ที่ 42,000 หยวนนะคะหรือว่าประมาณ 210,000 บาทค่ะ โอเคค่ะแล้วก็มีภาคอินเตอร์อีกสาขาหนึ่งนะคะจะเป็นสาขา econ นะคะภาคป.ตรีของเขาเนี่ยก็ไม่เบาเลยทีเดียวนะคะโอเคค่ะแล้วก็มาดูภาคอินเตอร์ของเขานะคะภาคอินเตอร์ของอีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาเศรษฐศาสตร์นะคะจะอยู่ที่ 54,600 หยวนนะคะหรือว่าประมาณ 273,000 บาทต่อปีค่ะราคานี้สูงมากๆเลยนะคะโอเคมาดูทุนการศึกษานะคะถ้าเป็นของมหาลัยนี้นะคะมีแค่ป.โทกับป.เอกอย่างเดียวนะคะจะมีทุนค่าเทอมค่าหอพักแล้วก็ค่าครองชีพค่ะส่วนนักเรียนที่เรียนป.ตรีนะคะก็สามารถแบบเข้าไปเรียนแล้วถ้าสมมติเราเรียนดีนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะได้ทุนการศึกษาเช่นกันค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นรูปหอพักของมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็จะมีแบบ บรรยากาศมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งพี่ว่าแบบสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะฤดูใบไม้ผลิน่าไปมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะไปเรียนเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะแล้วก็มีเกรดเฉลี่ยค่อนข้างดีนะคะแล้วก็สู้ในความยากของมหาวิทยาลัยนี้นะคะก็สามารถเอามหาวิทยาลัยฟูตันนะคะเข้าไปในอ้อมอกอ้อมใจเราได้ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจที่จะรู้เกี่ยวกับการเรียนต่อประเทศจีนนะคะสามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ของพี่ได้เลยนะคะแล้วหรือว่าก็คือสามารถ follow ไว้หรือว่าคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้เลยนะคะแล้วเจอกันรอบหน้าค่ะบ๊ายบาย